สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับค่ำคืนวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับกางเกงลายสก๊อตนะครับมาแล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมจนไปถึงวันที่ 13 สิงหาคม 2566 นั่นเองนะครับผมก็จะลดราคาเป็นพิเศษด้วยนะครับผมนี่ครับลดไป 20% นะครับ3วันแรกเท่านั้นนั่นเองนะครับก็ใครที่จะสุ่มนะครับ3วันนี้นะครับ ก็จะลดพิเศษไปเลยนะครับผม 20% นั่นเองนะครับสำหรับกางเกงนอนลายสก๊อตนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมลุงเนสใส่กางเกงนอนลายสก๊อตอยู่แล้วก็หมัดยูนิคอร์นนะครับเพราะว่า creator แจกมาให้ลุงเนสก่อนนะครับผมก็ลุงเนสใส่ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปสุ่มเป็นไอเทมถาวรนะครับนี่อันนี้ก็คือหมัดยูนิคอร์นนะครับผมกับกางเกงลายสก๊อต
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนสเตรียมเพชรมาแล้วด้วยนะครับจะมาล่า กางเกงลายสก๊อตให้น้องๆดูว่ามันจะ หมดเยอะหมดมากยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปนี้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ลุงเนสก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมและกิจกรรมนี้นะครับก็จะมาในรูปแบบสุ่มกล่องนั่นเองนะครับผมหาโทเค็นหรือว่าในกล่องมันมีการันตีด้วยนะครับนี่ ก็ในกล่องนี้นะครับจะมีโทเค็นตั้งแต่ 2 3 5 7 9 นะครับผมรวมไปถึงการันตี นั่นเองนะครับผมก็ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะว่า3วันแรกนะครับจะลดลงไป 20% นะครับผมลดเป็นพิเศษเลยนะฮะนี่ แล้วก็จะใช้75โทเค็นนะครับผมในการแลก กางเกงนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะโอเคมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมา ดูซิว่าลุงเนสประเดิมไปก่อนแล้วกันนะครับ20กล่องแรกนะครับ ปึ๊บ จะได้กี่โทเค็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม20กล่องแรกนะครับ400โอ้โหได้มาตั้ง40แล้วอ่ะคุณดู40โทเค็นแล้วอ่ะ โอ้โห อีก10กล่องไหม เดี๋ยวนะลอง10กล่องโอ้คลิปนี้จบเร็วแน่เลยว่ะต้อง20กล่องนั่นแหละถูกแล้วนะครับ20กล่องครับอีก400เพชรนะครับผม นี่ขนาดลดไปแล้วนะ20กล่องยัง400เพชรเลยอะขนาดลดไป 20% นะคนดูไป ดูซิว่าตรงนี้จะได้กี่โทเค็นนะครับปุ๊บอ้าวละ2รอบได้มา81โทเค็นนะครับผมแล้วก็นั่นแหละ แลกเลยดีกว่านะครับผมสำหรับกางเกงลายสก๊อตนั่นเองนะครับผมนี่ กางเกงมาก่อนนะครับเราก็แลกกางเกงก่อนเลยละกันนะครับผมก็ดูนี่ โอเค ก็ได้มาเป็นถาวรแล้วนะครับ ก็ที่ creator แจกมาก็จะเป็นของไอเทมเช่านะครับผม3วันนะแต่ตอนนี้ลุงเนสสุ่มถาวรมาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็วเกินไปนะครับผมสำหรับ ภายในอาทิตย์นี้นะครับจะมีของเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมในส่วนของหมัดนะครับหมัดยูนิคอร์นนั่นเองนะครับผมนี่หมัดตัวนี้เลย นะครับผมและก็ในส่วนของ ไอเทมชิ้นอื่นๆนะครับรวมไปถึง เขาเรียกอะไรสมุด Rampage อ่ะคนดูเขาเรียกอะไรแล้ว เนี่ย สมุด Rampage กลับมาด้วยนะคนดูนี่ ถ้าทางนี้กลับมาด้วยนะครับเป็นเซตตำนานเขาเรียกเซตอะไรแล้วคนดู <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมมีคาตานะมี ice wall นะครับใครที่ยังไม่ได้อัพก็ สัปดาห์นี้กลับมาแล้วด้วยนะครับผมรวมไปถึง ชุดนี้ก็กลับมาเหมือนกันนะครับ นี่เขาเรียกชุดอะไรครับผมตรงนี้ก็จำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ใครที่รอคอยหัวนี้กลับมาก็ สัปดาห์นี้มาแน่นอนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามลุงเนสเพื่อติดตามกิจกรรมใหม่ๆจาก Free Fire ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามมากๆนะครับผมคลิปนี้จบเร็วหน่อยเพราะว่ามันสุ่มง่ายเหลือเกินนะครับโอเค เจอกันใหม่นะครับผมทุกคนคืนนี้หลับฝันดีนะครับ